โอ้ยหาตั้งนาน ปลาหมอตายน้ำตื่นตัวนี้
ใจตรงจอดมันไอ้วางอยู่ตรงไหนชน
นี่แหละอยู่ก็โตได้พอพี่น้อง อาจารย์แกเป็นคนเก็บของเอง ลูกยางตัวเดียวตัวนี้แหละนี่นี่แกกำลังประกอบเนี่ยพอพี่น้องดูได้เลย นี่ครับแกกำลังประกอบ
มันจะอยู่ให้เราไหมเนี่ย
อยู่ฉันเองรอมันแห้งแล้วอืมถ้าลูกนั่นนี่
ทำไมมันเปื้อนอย่างเงี้ย
ยังว่าอาจารย์ค่อยๆทาโอ้อาจารย์ใส่หลายโพดอาจารย์ไหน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 ค่อยๆในมืออาจารย์เอาปลายกระตุกไว้ก่อนไหมอาจารย์ มันมันมาก่อนเออมันมากแล้วเออเกามือมันแห้งเร็วแก
ฮะ
เกามือมันแห้งเร็ว
เห็นเร็วเหรอ
อืม
อ๋อมันจะเห็นมองเห็นไหมเนี่ย
เห็น
อ๋อตาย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  มันจะเห็นมากไหมเนี่ย
นี่
เวลาเราตั้งมามันจะเห็นมากมั้ง
อาจารย์ตั้งเลยไม่ใช่นะ
ตั้งแล้ว เวลาเราใส่แล้วมันก็ต้องดู mark ด้วยนะ
อ๋อว่ามันเยอะนั่นมันเคลื่อนไหมวะใช่
นี่แหละ mark แค่ไหนจะเป็นตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละ เพราะว่ารูมันอยู่นี่ไง mark อาจารย์ตั้งก็นี่รูรู mark เลยพอพี่น้อง
นะอืมอืมอืม
เอออาจารย์ลองดูเอา เปิดดูได้อยู่เนี่ย
อืม
เออ โอเคไหมตรงไหม
ไอตัวยาวนะเราเอาตัวยาวนะ
นั่นแหละ
นี่ไงเอ๊ถูกต้องแล้วใช่ไหมโอเคนะ
นั่น เออ
เออไม่เกี่ยวกันนะตัวนี้ไม่เกี่ยวกันเนาะเปิดเปิดเปิดไปเลย โอ้แล้วก็บ้า
อาจารย์ล้วนหมดแล้วอาจารย์หาลูกยางตัวเดียวหมดวัน หมดเช้าเลยเนี่ยพ่อพี่น้อง สนุกสนานกันนะพ่อพี่น้องเซลกันเล่นเฉยหรอก คู่หูดู
วางอยู่ไหนตรงไหนตรงนั้นแหละ
เออตรงนั้นเลยก็ผมเห็น ไอเรื่องของเรื่องนะพ่อพี่น้องผม ผมว่าจะเดินไปดูตรงเทปนี่นะเห็นเทป พันสายไฟมันอยู่จานแกไว้นี่ แกสงสารแกคิดหลายโหดลากรถมาให้ก็ เชิงล้วนละ นี่เด้อครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวจะประกอบเด้อพ่อพี่น้อง เพราะว่ามันมันมันต้องใช้สองคนครับนี่ เรียบร้อยแล้ว เอาเบอร์สิบเจ็ดก่อนจาน เบอร์สิบเจ็ด อ้าวจานเบอร์สิบสี่ล่ะ สองตัววันนี้วัดก็จานหน่อยจานหน่อยไหนกันพากันหน่อยไหนนี่
นี่ ดูข้างบนนี่
นี่เออแล้ว น็อตจับมันมีอยู่สามตัวครับพ่อพี่น้อง ไปถ่ายดูอีกรอบอีกด้านหนึ่ง จานประกอบ อึ๊บ
เดี๋ยวกระจกมาส่องก่อนทุกชนค่อยขัน
อ่ะโอเค
ว่ามันตรงกันไหม
โอเค
เหมือนเราที่ตั้งไว้เมื่อวานเนี่ย
โอเค เป็นผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยอาจารย์ ช่วยช่าง จานกระจกอยู่ไหนอาจารย์ เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับกระจกที่บอกอะ กระจก อ่ะอาจารย์ นี่ครับเคล็ดลับ การตั้ง ปั๊ม mark ปั๊มนะอาจารย์นะเขาเรียก mark ปั๊ม
อืม
โอ้ย นี่นะครับ
เออตรงกันตรงตรง
เออ ตรงใช่ไหมอาจารย์
ตรงตรงตรง
นี่แล้วกระจกนี่ครับมันจะสะท้อนกลับมานี่เด้อพ่อพี่น้องสูตร แต่ย้ำที่นี่ใครทำไม่เป็นก็อย่าไปทำตามนะครับพ่อพี่น้องผมก็ทำยังทำไม่เป็นเลยนี่อาจารย์แกทำเป็นอยู่แกมือครัวป่าบึงการ
หัวอะไรเนาะ
นั่นนะนี่เด้อนี่
งูปลาปลาสเน็กสเน็กไปงั้นแหละ
เองก็ เนี่ยกันของเขานะอาจารย์เนาะ
อืมอืม
ฝุ่นเฟินนี่กับปิดไว้ดีๆ
แต่ถ้าทำไม่เป็นก็
ยาเลยเนาะอาจารย์เนาะยาเออแนะนำอาจารย์มาดูกับยาแนะนำเลยครับยา
<laughs> มัน
มันมัน
มันต้องได้เลื่อมันเลื่อถ้ามันได้
มันกระจอกกระแจกนะครับมันคล้ายๆมันไม่จบอ่ะอาจารย์เอาเอาตัวนี้ขันเอา
เดี๋ยวนะ
นี่ขันปิดไปเลย แล้วฝุ่นเขา นี่เด้อเบอร์สิบสี่จาน
อืมครับครับ
เดี๋ยวคุณเจ๊มาให้ นี่เราพ่อพี่น้องเอาแค่นี้เด้อเดี๋ยวผมก็จะช่วยอาจารย์ทำงานละพออาจารย์ก็จะต้องไปซื้อใด นี่ครับให้ดู รถเก่าทำใจเนาะอาจารย์เนาะถือว่าเขาเป็นครูไปเองเนาะอาจารย์เนาะเองก็ฝึกไป สุดท้ายนี่ใครกำลัง เดินทางไกลๆก็เดินทางทางความปลอดภัยเด้อพี่น้องทางไปแล้วครับผมก็จะช่วย อาจารย์มันดุงคือเก่าแหละ <laughs> หาตั้งแต่หกโมงเช้ายันจะเก้าโมงเพิ่งเห็นเจ้าของลืม ลูกยาง <laughs> ลืมมองไว้ซื่อๆครับผม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนครับ ดูแลตัวเองนะครับ จากความปรารถนาดีผมสายชลคนโก้คือเก่าแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ